จะถึงละ ถึงฝั่งนั้นละ ทางนั้นฝั่งลาว โอ้เขาทำอะไรนะนุ่น เขาจะทำท่าข้ามป่ะดูดิ มีแมคโครด้วยทางนู้น
ใช่อะไร
อืม นี่เป็นฝั่งลาว ท่าข้าม ลงถ้ำเปงจาน ปุ่นอีเพชร โตกลุ่มพุ่นก็ได้ แมนแมนเสื้อแดงๆไปเด้อ มาฮอดแล้วลาว อันนี้เป็นท่าข้ามฝั่งลาวนะครับ ทุกคน ท่าเรือท่าเรือ เดี๋ยวถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว หมดแล้ว